เหลืองก็ไม่ยอมเหมือนกันจ้ะ
นี่เอามาเลย
พี่จันเร็ว
ไปไปไป เอามาลูกมาเอามา อะไรเนี่ยฮะ
เรียบร้อย อยู่ในท้องผมแล้วแม่ แหวนทองของแม่เนี่ย คงไม่ได้ไปขายแล้วล่ะ หมดโอกาสแล้วแม่
ยัง ยังมีโอกาส
แม่
หันตูดมันให้ดีๆกูที่ปากตูดมึง
แม่อย่าทำงี้
เอาแหวนกูมาเอาแหวนมา
แม่
เอาแหวนแม่มา สาวเบ่งเบ่งลูกเบ่งแรงๆอย่าไปเก่งนะตูดไม่ต้องเก่งเลยลูกเบ่งเลยเบ่งเบ่งเบ่ง
โอ้ย โอ้
เบ่งลงตูดลงทวารเลยลูก
ย โอ้ย
ไอ้ไอ้เสาเร็วๆดิแม่เขารออยู่เนี่ย
โอ้ยใจเย็น
เสายังไม่เสร็จอีกเหรอ พี่จะอาบน้ำเนี่ย
โอ้โหเล่นกันจังเลย
นี่เอาเอา
โอ้ย
เอาให้สุดๆเลยลูกเต็มที่เลยเอาแม่ช่วยเอาหนึ่งสองเบ่ง หนึ่งสองเบ่ง
โอ้ยปวดเลย
อ้าวเป็นไงลูก
เสร็จแล้วแม่
เฮ้ย
เออ
ได้แล้วได้แล้ว
โล่งแล้ว
แค่ตูดยัง
เรียบร้อยสิแม่ คลุ้งจ้ะ พี่จัน เข้าไปเอาแหวนให้แม่หน่อยไป
ฮะ
ใครก็เอาเองแล้วกันสาวไปละโล่งขอให้โชคดีมีสุข
ไอ้เสาไปด้วยดิ ไปแล้วพี่จันไปแล้วนะ
เอา
เดี๋ยว
อะไรวะจัน
ของแม่ไปเอาสิไปเร็วจะอาบน้ำ
อืม เฮ้ยแต่ละตัวนะลูกกู โอ้โห ขึ้นตาเลยแค่นี้แค่แง่นิดเดียวเนี่ย โอ้โห แม่เจ้านึกว่างูเหลือมเนี่ยมันเหลืองโอ้โหเลยโอ้โห
ไอ้สาวไปกินผักที่ไหนมาวะเนี่ย
ดูดิโอ้โหจะทำยังไงเนี่ยมันเป็นก้อนแข็งเป๊กเลยอะ
ขยำแม่ขยำเลย
ฮะ ขยำเลยเนี่ย
เออ โอ้ย ออกตามร่องนิ้วเต็มเลยแม่เอ้ย